สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมารีวิวกล่องสุ่มนะคะเรามาดูกันว่าเราจะได้ไหมเราอยากได้เจ๊หลอดตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ เราก็จะทำการแกะนะคะมาดูเราจะได้ไหมมาลุ้นกัน เฮ้ยมันแกะไม่ได้นะคะมีมือ เมื่อกี้มันหลุดนะคะทำไม่เป็น <laughs> เอาใหม่ต่อ เอ้ยอะไรวะเนี่ยวิธีการประกอบอุ้ยมันเป็นอย่างนี้มันเป็นถุงมันเป็นถุง โอ้ยทำเองไม่ได้นะเนี่ยทำเองไม่ได้ โอ้ยแกะออกง่ายมากเลยกุ๊กมาช่วยหน่อย เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะเอากรรไกรมาอุ้ยอะไรนี่อะไรนี่ เอาแกะแกะ โอ้กะ เจ๊หลอดนี่ไงการเจ๊หลอด เราทำการตัดเจ็บเอ้ยอย่าไปตัดเดี๋ยวถูกขวางตัดดีๆเดี๋ยวคิดก่อนมันต้องตัดตรงไหน เอาดีๆเอาดีๆเอาเดี๋ยวเอามือกูก็ถ่ายเอาช่วยกันตัดดีๆนะมึงเอาเร็วๆตัดตัด นี่นะคะหลังจากเราไปตัดกันแล้วเอาจับให้หน่อยจับให้หน่อย ว้าวนี่ไงเจ๊หลอดเดี๋ยวที่เราอยากได้โอ้ยเอาสกูตเตอร์อยู่ไหนวะหาสกูตเตอร์โอ้ยนี่ไงสกูตเตอร์อยู่นี่สกูตเตอร์อยู่นี่ นี่ไงเราได้เจ๊หลอดแล้วเดี๋ยวเราจะประกอบให้ดูนะคะแป๊บนึงนะคะ ว้าวเราก็จะได้รถเจ๊หลอดมาหนึ่งอันเดี๋ยวเรารออีกกุกตัดก่อน เจ๊หลอดของเราในร้านเร็วสิ หัวไม่เดี๋ยวเจ๊หลอดหัวมันจะติด เจ๊หลอด เจ๊หลอดของเราก็จะนั่งสกูตเตอร์แบบนี้ เอามึงช่วยกูหน่อยสิกูมีมือ นี่กูทำไม่ได้เนี่ยโอ้ยเจ๊หลอดมันนั่งไม่ได้ เจ๊หลอดหัวใหญ่มาก เอาแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวมาใหม่ ท่านผู้ชมเราตั้งหลายครั้งแล้วแต่ว่าเราตั้งไม่ได้เลยค่ะเจ๊หลอดหัวไม่ balance เราเจ๊หลอดก็หัวล้มอย่างนี้ตลอดเลยเราทำยังไงดีคะแป๊บนึงนะคะ มันมีกาวนะคะนี่ถุงมันมีกาวค่ะตาแตกไปดูกาวกันแป๊บนึงนะคะไปแล้วหลังจากเราได้แล้วเอา ทำไมอ่ะเฮ้ยมันไหนมึงเฮ้ยมึงอย่าให้มันล้มนะเอา ล้มไม่ได้เหรอโอ้ยเจ๊หลอดท่านผู้ชมได้แล้วนะคะเจ๊หลอดเราโอ้หัวถลอกหมดแล้วเพราะล้มหลายครั้ง มันล้มหลายครั้งมากหัวถลอกหมดเลยเจ๊หลอด เจ๊หลอดนี่นะคะโอ้ยหลอดไปแล้วโอ้ยน่ารักจังเลยดูสิ